กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดติดตามในช่องกันสาระ Channel ของเรานะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอตัว Taurus TS9 จากประเทศบราซิลนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามในช่องของเรา รีบกดเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามของเรา แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารกีฬาอาวุธปืนในบ้านเรานะครับรวมถึงข้อกฎหมายต่างๆในการใช้อาวุธปืน ตัว Taurus TS9 ตัวนี้ที่ผมจะนำเสนอตัวนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆคุณสมบัติ ผมยังไม่นำเสนอในคลิปนี้ผมจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอในการถอดประกอบเพื่อชำระล้างและอีกอย่างเพื่อนๆหลายๆท่านอยากเห็นด้านในว่าวัสดุเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าจะไปเลือกซื้อที่ร้าน ก็ไม่สามารถถอดให้ดูได้บางร้านนะครับ มันไม่สะดวกและมันก็ถือเป็นการเสียมารยาทนะครับผมก็เลยทำการถอดรีวิวให้ดูแล้วกันว่า ข้างในเป็นอย่างไรถอดประกอบง่ายแค่ไหนเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ทุกท่านจะได้ซื้อนะฮะผมเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้นเองนะครับผม ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย กับร้านค้าที่นำเข้านะฮะเป็นการบอกเล่า นะครับผมที่ผมใช้มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะทำการถอดให้ดูแล้วกันนะครับ อันดับแรกนะฮะปลดแมกกาซีน ลูกที่ผมใช้ผมจะอธิบายในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับเพราะว่าที่ผมว่าปืนปลอดภัยเพราะอะไร ข้อพิเศษของตัว Taurus TS9 คือจะมีเข็ม มองอยู่ว่า มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงหรือเปล่าถ้าเข็มตัวนี้โผล่ขึ้นมาก็แสดงว่า มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะฮะ อันนี้คือเข็มไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับ ปืนปลอดภัย 100% ครับผม ลั่นไกทิ้งได้เลยครับ โอเคครับผมคว่ำปืนลง เห็นไหมครับจะมีปุ่ม ปลดสไลด์อยู่ใต้กล่องไก่นะครับ ใช้เพียงนิ้วโป้งนะครับกดสไลด์เข้ามาอย่างนี้ครับ กดปุ่มเห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูกดปั๊บ นี่ครับสไลด์จะถอยมา แล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ง่ายมากฮะ1 วินาทีก็ถอดตัวสไลด์ได้ผมเชื่อว่าเป็นโพลิเมอร์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ถอดประกอบได้รวดเร็วมากๆฮะ ผมให้ดูภายในกันชัดๆนะครับเพื่อเพื่อนๆ ประกอบการตัดสินใจนะฮะ เป็นโพลิเมอร์ที่เบามากๆเลยครับบรรจุ 17 นัดก็จริงด้ามยาวแต่ว่า เบามากฮะให้ดูภายในครับชัดๆเลยครับ วัสดุที่ใช้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ ผมแนะนำเลยครับ Made in Brazil 100% นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการถอดตัวลำกล้องให้ดูแล้วกันนะครับ ปลดตัวสปริง guide rod ออกนะครับ ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ดึงลำกล้อง 4 นิ้วออกมาได้เลยครับผม ผมให้ดูลำกล้องนะครับ เป็นวัสดุที่ใช้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆ คุ้มค่ากับราคาตอนนี้มากๆเลยฮะ ตัวโครงเป็นเหล็ก ลมดำนะครับ ตัวเทารัสเองทำผิวออกมาค่อนข้าง ดีมากๆ เพราะว่าผมใช้ทุกวันตลอดระยะเวลา1 ปีกว่าๆพกติดตัวใส่กระเป๋าทุกวัน ไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อ ผมบอกได้เลยว่า ปืน Taurus TS9 ตัวนี้เป็นรอยได้ยากมากๆเลยครับ ไม่มีรอยให้ผมเห็นเลยนะฮะผม happy มากกับตัวนี้ แล้ว ผมคิดว่า ผมแนะนำใครถามผมแนะนำถ้าชอบราคาที่ประหยัดผมแนะนำนะฮะ ผมทำการประกอบให้ดูนะครับ จะมีบ่าอยู่ตรงตัวลำกล้องนะครับ เราสามารถเอา สปริง guide rod วางได้เลยนะครับ และการประกอบนะครับผมก็คือจะมีบ่า ด้านหน้า2ด้านล่าง2นะครับ ให้ตรงกับตัวโครงนะครับผม ประกบเข้าหากัน ถอยตัวโครงลงมาต่ำกว่าสไลด์นิดเดียวนะครับผม แค่นี้เองครับ แล้วก็ดึงเข้าไป กิ๊บเดียวเองครับ เรียบร้อยครับผม สามารถ ประกอบได้แล้วครับผม แค่นี้เองครับ ผมแนะนำเลยฮะ ตัว Taurus TS9 ที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และผมจะนำเสนอคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม